เอาว่าเหลือ4คนสุดท้ายนะครับผมเป็นทางด้านของลักพังนะลักพิงก็ไม่รู้นะครับผม คนบ้าอะไรชื่อพิงฮะ หัวโอ้โห เป็นไงกันบ้างครับไม่ได้เจอกันนานนานฮะ สวัสดีกันด้วยนะฮะ ควบ4ควบ3ควบ1คืออะไรอะ สวัสดีด้วยนะครับผมสวัสดีน้องคนดีครับแล้วก็สวัสดีน้องคิงแม็กฮะสวัสดีครับ ถาม you ตอบ I นะฮะผมถาม I ตอบ you ถาม you love I ตอบ I love you โอ้โหเย็ดโด หัวแตกฮะ เอาว่าเก็บไปแล้วนะครับ3ตัวท้วนนะฮะหำแป๊ดหำแป๊ด เรายังไงฮะจังหวะนี้โดนทีละนัดละ90ไม่ธรรมดานะโอ้โหหัวแตกฮะโอ้โหเอาว่าแลกหัวกันนะครับเมื่อกี้นี้นะฮะ หำแป๊ดกูเก็บไปอีกหนึ่งครับผมเก็บไปแล้ว4นะฮะ โปไม่ไก่ขนาดนี้หรอกฮัลโหล เอาว่าจังหวะนี้ยังไงยิงไหมยิงโอ้โหหัวแตกนะฮะดึงหัวด้วยนะฮะจังหวะเมื่อกี้นี้นะครับ เอาว่านักหลอยระดับประเทศนะฮะ เอาว่าสองควงกับสเปรดนะครับผม โอ้โหเอาดีเอาดีงัดหัวไปดี สเต็ปอะสเต็ปอะล่องโปอะครับน้องๆ เอาว่าจังหวะนี้มาแล้วจังหวะ โอ้โหหัวแตกฮะหัวห้องกูเอาเรื่องอีกแล้วฮะ จากน้องแพรนะครับผมใช่หรือเปล่าอ่านผิดขออภัยด้วยนะเป็นภาษาลาวเนาะ อีน้องคนลาวเจ้า แม่นปะวะ
ค่ะให้เงินค่าขนม1
จากน้องศิวัตรนะครับผม
บาท สวัสดีครับผมมาจากบริษัทใบกัญชาสนใจกัญชาไหมครับใบละ1 ล้าน
โอ้โหโอ้โหหัวแตกฮะใบละ1 ล้านนะครับผม เอาไปล่ะเอาไปล่ะใบละ1 ล้านนะฮัลโหลทำเป็นเล่นนะครับผมนะ ไอ้บ้าเอ้ยมันต่อขึ้นไม่เคยต่อลงให้กูเลย เขาบอกว่าผมเล่นผีปะผมเล่นผีปะผมกับโอ้โหโดนต่อยหัวแตก เอ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอเขามีแต่หมัดโอ้โหเขามีแต่ปืนยิงอันนี้ใช้หมัดต่อยหัวโอ้โหสุดยอดเลยนายคนจริง2018ว่ะ เอาว่ะโดนยิงอยู่โอ้โหย้ำๆครับ โอ้โหจะมาสู้หมัดโอ้โหหมัดต่อยหัวแตก ไอ้บ้า หมดปืนพกสั้นมึงเอาหมัดต่อยนี่นะ โอ้ไอเลว ไทยก็ไม่รู้อ่ะจำได้อยู่มั้ง เอาเฮ้ยเฮ้ยหัวโอ้เฮ้ยเฮ้ย ทำไมยืนนิ่งๆอย่างนั้นน่ะ เอาปั๊มคิวป่ะนี่ ฮัลโหลทำไมยืนนิ่งอย่างนั้นน่ะ โอ้ได้คิวไปรัวๆเลยฮะตอนนี้
บาท จากบริษัทใบกัญชาแจกกัญชาครับแจกจริงคนละ1 ใบใบละ
โอ้โหเยดโด
100ล้านเปลี่ยนใจละใบละ
หัวแตก
9,000 ล้านจ่ายสดครับ
เอาว่ะสเต็ปกระโดดยิงนะฮะ ขอบคุณด้วยนะครับหนักน้องศิวัตรนะฮะ เอาว่ะเมื่อกี้กระโดดยิงว่ะกระโดดลอยตัวยิงอ่ะฮัลโหล อย่างเทพอ่ะอย่างเทพโอ้โห10ตัว สังหารไป10ครับผมบอกเลยถ้าตายแม่งร้องไห้อ่ะเป็นจริงครับเป็นกูร้องไห้อ่ะ บอกเลย วิ่งวน3รอบแล้วนะถ้าวนอีกรอบหนึ่งบอกเลยพาขึ้นโบสถ์เลยฮะเผาแม่งเลย โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหเอาดิปืนชาร์จไม่มีอ่ะแล้วไงอ่ะ ปืนชาร์จไม่มีแล้วไงอ่ะมาไล่บี้กูทำไมกูนะไม่ใช่ไก่ปะโถ โอ้โห3ตัวด้วยกันนะครับผม โอ้โหยิงข้างหน้าต่างฮะเก็บไปได้ใครครับนั่น โอ้โหหัวแตกด้วยซองยาวนะฮะ ซองยาวสกินเขียวด้วยครับผมระวังด้วยฮะโอ้โหหลังเข้าเอาว่าเหลือ4คนสุดท้ายนะครับผมเป็นทางด้านของลักพังนะลักพิงก็ไม่รู้นะครับผม คนบ้าอะไรชื่อพิงฮะ หัวโอ้โห ไอ้สะดือ ขนตูดลุกเลยครับน้องๆ มาดูโปรกันบ้างครับผมนะทางด้านของคุณโลกนี้นะครับผม โอ้โห ราชาโปพระเจ้าจอร์จ เอาว่ะเบอร์อะไรเนี่ย โปรมันต้องอัดหัวดิฮัลโหลโอ้โหอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าโปรจริงนะฮะโปรอัดหัวนะฮะ แต่น่าจะไม่ใช่น่ะ โอเคไปละบ๊ายบายขอบคุณครับ